สวัสดี FC ช่องปกรณ์ ภักดีธรรมนะครับ นี่เป็นคลิปที่ 3 แล้วแต่เพียงแต่ว่าลงในช่องเนี่ย2คลิปนะครับ แล้วลงที่ช่องสำรองชื่อว่าช่องนะฮะ คุยข่าวการเมืองรู้เรื่องทุกประเด็นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยไปกดติดตามนะครับ ไปฟังนะครับที่ ช่องสำรองนะฮะของช่องปกรณ์ ภักดีธรรมชื่อว่าช่องคุยข่าวการเมืองรู้เรื่องทุกประเด็นนะครับ วันนี้ลงเรื่องของจังหวัดแพร่นะครับ เลือกตั้ง 69 จังหวัดแพร่ไปฟังกันได้นะครับ ทุกท่านครับ search หาใน YouTube นะครับว่าชื่อช่องคุยข่าวการเมืองรู้เรื่องทุกประเด็นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีทักทายนะครับFC ช่องปกรณ์ ภักดีธรรมครับ เพื่อนพ้องน้องพี่และก็สมาชิกพรรคเพื่อไทย มวลชนคนเสื้อแดงที่รักและศรัทธาในตัวคุณทักษิณชินวัตรมิเสื่อมคลายนะครับ จากภาคเหนือแล้วใช่ไหมครับ ที่ลำปาง ทีนี้ผมจะพาไปที่ภาคอีสานครับทุกท่านครับ ท่านลองเดาซิว่าจังหวัดอะไรนะจริงๆเห็นภาพแล้วก็รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นจังหวัดอะไรนะครับ ผมจะพาไปที่จังหวัดนะครับ สกลนครนะครับ สกลนครนะครับถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลังหรือเปล่านะฮะเรณูนครหรือว่ายังไงนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าสกลนครเนี่ยนะครับ มีใครบ้างในครั้งนี้ที่เปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยไปแล้วนะครับ โอเคมีนะฮะคุณอภิชาติศรีสวัสดิ์ชัยนะครับแชมป์เก่านะครับ คุณจิรัชยาสัพพโสนะครับ คุณพัฒนาสัพพโสนะครับ แล้วก็นี่น่าจะเป็นหน้าใหม่นะครับ คุณวงอะเคือนะฮะบุญสนนะครับ คุณสกุณาก็แชมป์เก่านะครับ คุณสกุณานะครับ แล้วก็คุณเกษม อันนี้ก็แชมป์เก่านะครับ ทุกท่านครับ ก็ลองมาลุ้นกันดูครับว่าครั้งนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะฮะจะกลับมาได้ทั้งจังหวัดไหม เพราะครั้งที่ผ่านมาใน 7 เขตนะครับ ที่สกลนครเนี่ยเพื่อไทยได้มา 5 นะครับ แล้วเสียให้พลังประชารัฐไป 1 แล้วก็เสียให้กับพรรคประชาธิปัตย์ไป 1 นะครับ แปลกใจมากนะครับ ปกติประชาธิปัตย์จะไม่ค่อยได้ที่นั่งในนะฮะจังหวัดนี้นะครับ หรือว่าในภาคอีสานเองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจครับทุกท่านครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปนะฮะดูกันก่อนนะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับ เขต1นะครับ คุณอภิชาติตรีสวัสดิชัยนะครับพรรคเพื่อไทย ครั้งนี้ก็ยังเป็นแชมป์เก่านะครับ ครั้งนี้ก็ยังลงในนามพรรคเพื่อไทยครับนะฮะส่วนเขต2เนี่ยเป็นของคุณชาตรีล่าพรมนะฮะพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ก็อยู่ที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเปิดตัวแล้วก็จะส่งใครลง น่าจะเป็นล็อตต่อๆไปนะครับล็อตแรกยังไม่มีเขต2นะฮะคุณชาตรีใครจะมาชิงกับคุณชาตรีร่าพรมนะฮะสำหรับพรรคเพื่อไทยนะก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับเขตที่3นะฮะนางสาวจิรัชยาสัพพโสนะครับแชมป์เก่านะครับและครั้งนี้ก็ลงในนามพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับคนสวยด้วยนะครับ เขตเลือกตั้งที่4ครับนายพัฒนาสัพพโสนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับก็แชมป์เก่าครั้งนี้ก็ลงในนามพรรคเพื่อไทยครับนะฮะ ส่วนเขตที่5เนี่ยคุณชัยมงคลชัยรบจากพรรคพลังประชารัฐนะครับแต่ครั้งนี้นะฮะก็ส่งสาวนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะเป็นภูไทยเป็นอะไรเนี่ยนะฮะก็ลงเข้ามานะชื่อคุณวงอาเครือบุญสนนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านให้กำลังใจนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่นะครับเป็นเหมือนตัวแทนแหละฮะตัวแทนของจังหวัดสกลนครนะครับเป็นคนที่เป็นชาติพันธุ์เป็นมีเชื้อสายภูไทยหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับครั้งนี้เพื่อไทยส่งลงนะครับชิงในเขตที่5นะครับก็ให้กำลังใจกันเยอะๆครับนะอย่างน้อยๆก็เป็นการนะฮะสร้างเอกลักษณ์ให้จังหวัดสกลนครจังหวัดนี้ด้วยนะครับทุกท่านครับอ่ะโอเคครับแล้วไปต่อเขตที่6นะฮะนางสาวสกุณาสารนันท์แชมป์เก่าสุดสวยนะครับแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้ก็ยังลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยครับส่วนเขตที่7นายเกษมอุประนะครับพรรคเพื่อไทยแชมป์เก่าครั้งนี้ก็ลงในนามพรรคเพื่อไทยหมายความว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ5แชมป์นะฮะ5แชมป์เก่าไม่มีใครเปลี่ยนไปย้ายพรรคไปอยู่พรรคไหนเลยนะครับตรงนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าในเขตที่2จะมีคนมาชิงกับพรรคประชาธิปัตย์ได้หรือไม่นะครับส่วนเขตที่5เนี่ยมีแล้วครับคุณวงอาเครือจะมาชิงพื้นที่กับคุณชัยมงคลนะครับว่านะครับใครจะได้ใครจะนะฮะวินในช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายมาลุ้นกันครับนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่านะครับจังหวัดสกลนครเนี่ยพูดแบบไม่อายเลยนะผมมีความรู้สึกว่าเขต2คุณชาตรีล่าพรมเนี่ยมาแบบพลิกความคาดหมายแต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่ากระแสของนะฮะพรรคเพื่อไทยเองนะครับจะกลับมาแล้วในเขตที่2เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะมาล้มแชมป์เก่านะฮะจากพรรคประชาธิปัตย์ได้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเพราะพรรคต้องมาก่อนคนไงฮะผมเชื่อว่าคนสกลนครเนี่ยนะยังรักและผูกพันและยังเชื่อมั่นในการทำงานของพรรคเพื่อไทยครับนะส่วนเขตที่5นี่แน่นอนครับนะฮะส่งสาวสวยวงอาเครือนะฮะสาวชาติพันธุ์นะครับวงอาเครือบุญสนมาชิงกับคุณชัยมงคลชัยรบนะครับก็อยากจะให้นะฮะพี่น้องชาวสกลนครเนี่ยนะครับเลือกนะฮะเลือกคุณวงอาเครือเข้าไปเป็นตัวแทนของท่านนะครับอย่างน้อยก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสกลนครแหละครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นคนมีเชื้อสายภูไทยนะครับทุกท่านก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็ขอฟันธงครับว่าจังหวัดสกลนครเนี่ยนะครับน่าจะเป็นจังหวัดที่นะครับเพื่อไทยจะกวาดทั้งจังหวัดนะครับน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะทุกท่านนะก็อาจจะไปลุ้นกันโค้งสุดท้ายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยจะได้ทั้ง7ที่นั่งกวาดทั้งจังหวัดครับแล้วก็ทำไมผมถึงเลือกจังหวัดสกลนครเพราะว่ามีเพื่อนนะครับเป็นทนายความชื่อดังอยู่ที่นั่นนะครับทุกท่านสามารถไปใช้บริการได้นะครับชื่อทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลนะครับสามารถ search ชื่อทั้งใน YouTube ทั้งในนะฮะ Google ได้นะครับใครจะใช้บริการทนายสมเกียรติก็นั่นแหละครับมีเบอร์ติดต่อเรียบร้อยนะครับก็ทุกท่านติดต่อไปได้ครับเป็นทนายความชื่อดังอยู่ที่เมืองสกลนครนะครับนะทุกท่านอาจจะรู้จักในโลกออนไลน์หรือในอะไรก็แล้วแต่ search หาได้นะครับไปใช้บริการได้นะครับเพื่อนของผมเองนะครับทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลครับฝากไปสนับสนุนท่านด้วยนะครับโอเคครับนะก่อนที่จะไปสรุปครั้งสุดท้ายขอฝากคำขวัญนะฮะเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำนานภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหานและตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งนะฮะสวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมสวยสุดซึ้งสาวภูไทยสาวภูไทยก็จะมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับหน้าตาเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์นะก็นั่นแหละครับสวยครับสวยยังไงสาวภูไทยก็สวยนะครับก็ฝากด้วยนะครับพี่น้อง ชาวสกลนครนะครับเลือกพรรคเพื่อไทยยกจังหวัดอย่าแบ่งให้ใครครับอย่าแบ่งให้ใครครั้งนี้เขต2และเขต5ผมหวังว่าเพื่อไทยจะกลับมาได้นะครับเพราะเขตอื่นๆเนี่ยการันตีได้อยู่แล้วครับว่าพรรคเพื่อไทยจะได้ครองตำแหน่งอยู่แล้วครับเป็นแชมป์เก่ามาทั้ง5เขตเลยที่ได้ครั้งผ่านมาครั้งนี้ก็ยังลงในนามพรรคเพื่อไทยไม่มีใครย้ายพรรคก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> อย่าเป็นว่าลงนะฮะมาเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยแล้วสุดท้ายย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยนะครับเหมือนสสขอนแก่นนะฮะน้องอะไรนะ ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้ละนะฮะสรัสนันหรือเปล่านะครับหรืออีกคนหนึ่งก็น้องอะไรน้องการนะสุดารัตน์อะไรเงี้ยอันนี้ก็ที่จังหวัดอุบลใช่ไหมครับก็ย้ายไปพรรคภูมิใจไทยทั้งที่ตัวเองยังอยู่พรรคเพื่อไทยอย่าให้เป็นแบบนั้นนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องชาวสกลนครนะครับฝากทั้งพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครต้องการใช้บริการด้านกฎหมายฝากเพื่อนผมด้วยนะครับทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลครับ search ใน Google หาเบอร์ติดต่อไปได้เลยครับนะทนายฝีมือดีครับเข้าถึงนะฮะประชาชนเข้าถึงคนที่เป็นลูกความนะครับดูแลอย่างดีครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะไปนะฮะจังหวัดอื่นๆเรื่อยๆช่วงนี้ก็พยายามจะลงให้เยอะขึ้นนะครับเพราะมองว่าการเมืองเนี่ยนะครับมันใกล้เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแล้วนะถ้า มัวลงวันละจังหวัด2จังหวัดมันไม่ทันแน่นะครับอาจจะต้องลงมากถึง3ถึง4นะครับใครชอบและอยากให้ผมไปจังหวัดไหนมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับบางคนเมื่อวานก็มีทั้งจะให้ไปหนองบัวลำพูมั้งอุดรด้วยหรือไปเชียงใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปนะครับยังไงก็ขอให้มาเม้นช่วยกันหน่อยว่าอยากจะให้ไปเที่ยวที่จังหวัดไหนบ้างนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับฟังคลิปนี้มาจนจบคลิปสวัสดีครับ